ไหลไม่ได้เล่นสงกรานต์สักวันเลย ค่ะ มาเด้อไลฟ์บ้านบึงพรุ่งนี้ อยากไปอยู่นะชวนน้องอยู่แต่ไม่รู้ว่าน้องไปหรือเปล่า สงกรานต์วันลงวันไหลก็ไม่ได้ไปเลยอยู่แต่ห้อง ยังไม่ได้โดนผู้บ่าวปะแป้งเลย ยังไม่ได้ไปปะแป้งผู้บ่าวซ้ำน้อยเลยอ่ะ ผมอยู่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ออกมาปะแป้งเนี่ย อยากไป ฉันไม่ได้ใส่กางเกง นี่กางเกง เดี๋ยวไปปะแป้งให้ ใช่เปล่า แป้งอะไร ใครจะไม่ใส่กางเกง <laughs> เสื้อตัวใหญ่ สิซูเขาเฮียสัม ไม่เป็นไรนะกินต่อได้ นึกว่าลืมกันแล้วยังจำกันได้อยู่เนาะ จำได้สิ FC ตัวยง สมัยที่ไลฟ์บ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะมาไลฟ์บ่อยๆแล้ว มีอยู่ผู้เดียวละบอกให้ยิ้มได้คอยจำโปรไฟล์เจ้าได้ ใช่ เสื้อมันยาว กางเกงมันสั้น มันเลยดูเหมือนคนไม่ได้ใส่ หลงติดตาม ค่อยจำโปรไฟล์เจ้าได้มีคนเดียวเลยที่ก็บอกว่าให้ค่อยยิ้มตลอดน่ะ เธอได้งานอย่างยังไม่ได้หาเลยค่ะหนูว่าหนูจะรอเงินว่างงานสิ้นเดือนก่อน จะไปหาช่วงประมาณใกล้ๆสิ้นเดือน เพราะว่าอีก10 กว่าวันมันก็สิ้นเดือนแล้วไง เป็นคนตัวสูงหรือเปล่าเป็นคนตัวเตี้ยจ้ะ สูง155แต่ถ้ารูปไหนสูงแสดงว่าแต่งรูปนะ ยืดขา ได้เงินหมื่นหรือยังมีประกันสังคมไม่น่าจะได้หรอกค่ะ ใช่แล้ว แมงวัน ผมเห็นรูปอยู่ <laughs> ถ้ารูปไหนสูงแสดงว่าแต่งรูปนะคะแสดงว่ายืดขา ยืดให้มันสูงสูง แต่ตัวจริงตัวเตี้ย เจ้าอย่ามาหากวนข่อยเด้อ มาจากแชร์กลุ่มคนเลี้ยงงูสิง งามกว่ากิ๊กโตโน่ โอ้ย อย่าไปหาเว้าบาป อย่าย่องหลายมันสิเขิน อุ้ย แมงวันแหม แฟนเขาเราเขินว่าซั่น สวัสดีคนสวย สวัสดีค่ะ